สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับริด้าและพี่บอดในรายการ The Health Guardians ค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับน้องลีดาแม่ วันนี้นี่กลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ริด้าใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่อาหารสิโอ้ยเนี่ยหิวแล้วเนี่ยรีบสั่งอาหารมากินกันเถอะมีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ยวันนี้
เอ้า เดี๋ยวสั่งให้
โอ้โหอร่อยจังเลย
รสชาตินัวมากเลยค่ะพี่บอด
โอ้ยรสชาตินัว รสชาตินัวนี่มันเกิดจากอะไรครับเขาปรุงยังไงต้องแวะไปถามพ่อครัวแป๊บหนึ่งดิพี่ไปครัวแป๊บหนึ่งดิพี่ไป
โนจ้ะไม่ต้องไปถามพ่อครัวถามตัวแม่เรื่องรสชาติอย่างลีด้าก็ได้ ความนัวกลมกล่อมนี้เกิดมาจากกรดอะมิโนซึ่งคือหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนกรดอะมิโนมีส่วนสำคัญต่อรสชาติและกรดอะมิโนทุกตัวก็มีรสชาติเป็นของตัวเองโดยเฉพาะรสชาติอร่อยกลมกล่อมที่เราเพิ่งได้ทานไปก็เกิดจากกรดอะมิโนชนิดที่เรียกว่ากลูตาเมตค่ะ
เราจะหากลูตาเมตได้จากอะไรบ้างครับ
กลูตาเมตพบได้ในวัตถุดิบตามธรรมชาติทั่วไปเลยค่ะพี่บอดเช่นไก่ปลาหมูเนื้ออาหารทะเลมะเขือเทศสาหร่ายอะโวคาโดรวมไปถึงในน้ำนมแม่ก็มีด้วยนะซึ่งกลูตาเมตทำให้เกิดรสชาติที่ 5 ที่เรียกว่ารสอูมามิ
รสอูมามิ มันคืออะไรครับ
รสอูมามิหรือรสอร่อยกลมกล่อมเป็นรสชาติที่ 5 ที่ถูกบัญญัติขึ้นครั้งแรกในปี 1909 โดยนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น ดร.อิเคดะ ที่พบว่าน้ำซุปสาหร่ายทะเลที่เรียกว่าคอมบุดาชิมีรสชาติเฉพาะตัวแตกต่างจากรสพื้นฐานอย่างรสเปรี้ยวหวานเค็มขมเขาเลยตั้งชื่อรสชาตินี้เพิ่มเติมว่าอูมามิซึ่งแปลว่าแก่นแท้แห่งความอร่อยในภาษาญี่ปุ่นค่ะจากการค้นพบครั้งนั้นทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเครื่องปรุงรสอูมามิที่โลกรู้จักในชื่อโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือว่าที่คนไทยเราคุ้นหูกันในชื่อผงชูรสโดยใช้ชื่อทางการค้าว่าอายิโนโมโตะแบรนด์แรกของโลกนั่นเองค่ะพี่โรบอทก็รู้ใช่ไหมว่าคนไทยเราเนี่ยติดรสจัดเพราะว่าชอบปรุงก่อนชิมขนาดพ่อครัวใส่น้ำตาลตอนทำอาหารมาแล้วนะก็มาใส่เพิ่มอีกตอนปรุงทั้งน้ำตาลทั้งน้ำปลาการที่เราใส่ผงชูรสไปจะช่วยชูรสชาติตามชื่อของมันเองเรียกว่าทำมาอร่อยแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มช่วยให้เราใช้เครื่องปรุงน้อยลงด้วย เป็นไงคะพี่บอดจากจุดเริ่มต้นของรสชาติไปจนถึงกรดอะมิโนและรสชาติที่ 5 บอกแล้วว่าเรื่องของกินลิด้าตัวมัม
ว้าบอกเลยของแท้
ของแท้ สนับสนุนโดยอายิโนโมโตะ คุณแม่ของเพื่อนเนี่ยพักหลังๆมีอารมณ์หงุดหงิดแล้วก็อารมณ์เสียง่ายก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อนก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะเกิดจากอะไร
หลายคนอาจเรียกอาการนี้ว่าเลือดจะไปลมจะมา แต่จริงๆ แล้วภาวะนี้คือการเข้าสู่ช่วงวัยทองก็เป็นได้ แต่วัยทองคืออะไร อาการแบบไหนถึงเรียกว่าวัยทอง วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ